ยืนยันซัปโปโรเตรียมเจรจาบุรีรัมย์ดึงสุภโชคลุยเจลีกอย่างเป็นทางการบอลหญิงไทยพลาดท่าพ่ายฟิลิปปินส์ 0-1 ประเดิมชิงตั๋วบอลโลกสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของสุภโชคสารชาติกับโอกาสไปลุยฟุตบอลเจลีกกับทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาฝากกันรอติดตามนะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่ประเดิมไม่ค่อยสวยในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับด้วยการพ่ายแพ้กับทีมชาติฟิลิปปินส์มันส่งผลทำให้โอกาสที่บอลหญิงจะไปบอลโลกเริ่มที่จะมีโอกาสน้อยลงมาคุยถึงประเด็นนี้กันหน่อยนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับช่วงแรกผมขออัปเดตความเคลื่อนไหวของสุภโชคสารชาติกันหน่อยนะครับแนวรุกทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างที่ทราบในช่วงที่ผ่านมาสุภโชคเนี่ยตกเป็นข่าวว่าคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับให้ความสนใจที่จะดึงตัวไปแทนที่ของพี่เจชนาทิพย์ที่ย้ายจากซัปโปโรไปอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่แล้วนะครับคือข่าวนี้ผมอยากจะย้ำให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งว่าไม่ใช่ข่าวที่เต้าขึ้นมามั่วๆนะครับข่าวเนี้ยมีมูลแล้วก็มีทางฝั่งซัปโปโรนะครับออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าสนใจจริงและอยากได้ตัวสุภโชคไปเล่นที่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่ข่าวเต้าทั้งนั้นเรื่องนี้ผมจะอัปเดตก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยซัปโปโรเนี่ยเขาให้ความสนใจในตัวของสุภโชคมาตั้งแต่ที่เขารู้ว่าชนาทิพย์จะย้ายไปอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่หลังจากนั้นเขาก็มีการ scout ฟอร์มของสุภโชคอย่างจริงจังเลยตั้งแต่ทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับแล้วเขาก็ยอมรับฝีเท้าของสุภโชคสามารถมาเล่นฟุตบอลเจลีกได้อย่างแน่นอนนะครับเพียงแค่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยให้ความสนใจแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ จากนั้นก็ไปถามทางฝั่งบุรีรัมย์ว่า ข่าวนี้เป็นยังไงบุรีรัมย์ก็บอกว่ายอมรับยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากซัปโปโรแต่ถ้าเกิดมีมาก็พร้อมจะเจรจาเหมือนกันนะครับก่อนที่ล่าสุดอัปเดตณ real time ณตอนนี้เลยนะครับเป็นทางพิธิวาพลสังกพันธ์ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ทีมของคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับอย่างที่ทราบนะครับพี่ทีเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านทางสยามสปอร์ตรวมไปถึงไลฟ์สดในช่องตูดูบอลไทยของพี่ตูเต้ว่า ซัปโปโรเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับบุรีรัมย์อย่างเป็นทางการเพื่อดึงสุภโชคสารชาติไปเล่นฟุตบอลเจลีกนะครับนี่ครับสยามสปอร์ตตีข่าวเป็นที่เรียบร้อยคือพี่ทิเนี่ยเขาบอกว่าดีลที่ ซัปโปโรดึงสุภโชคเนี่ยมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้เพราะตอนนี้ทางสโมสรซัปโปโรเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอให้กับบุรีรัมย์พิจารณาอย่างเป็นทางการในการดึงสุภโชคมาร่วมทัพในช่วงเจลีกเลกที่2หรือหลังจบฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้และเขาก็มองว่าสุภโชคจะมาแทนที่ของพี่เจชนาธิปได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคือมีสิทธิ์ที่สุภโชคสารชาติจะไปอยู่กับซัปโปโรเหมือนกันนะครับแต่พอยื่นไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการพูดคุยกับทางฝั่งบุรีรัมย์อีกหนึ่งทีว่าข้อเสนอที่ยื่นมาเนี่ยมันเป็นยังไงก็ต้องมีการพูดคุยกับตัวนักเตะตัวสโมสรต้นสังกัดแล้วก็สโมสรที่จะซื้อถ้าคุยกันลงตัวเนี่ยมันจะเกิดดีลในการย้ายทีมแน่นอนก็รอลุ้นกันนะครับที่ผมนำข่าวนี้มานำเสนอเพื่ออยากให้คุณผู้ชมในช anel ต้องซุยได้รับทราบว่าข่าวที่ซัปโปโรให้ความสนใจสุภโชคคือข่าวที่มันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เต้าขึ้นมาเพราะช่วงหลังเนี่ยมีแฟนบอลเข้ามาบอกว่าข่าวสุภโชคไปซัปโปโรเนี่ยสื่อไปเต้าเหมือนเป็นสื่อเวียดนามเลยผมจะย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่เพราะซัปโปโรให้ความสนใจจริงพี่ทิที่เป็นเจ้าหน้าที่ทีมซัปโปโรและก็เป็นล่ามที่ซัปโปโรด้วยเนี่ย เขายืนยันเองเลยนะครับก็ฉะนั้นก็รอติดตามกันว่า ถ้ายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการข้อเสนอจะเป็นยังไงบุรีรัมย์จะโอเคไหมตัวสุภโชคจะเป็นยังไงรอติดตามแล้วกันนะครับถ้ามีข่าวอย่างอื่นมาเดี๋ยวอัปเดตแต่ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้จะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมแน่นอนรอติดตามเพราะสุภโชคคือเป้าหมายของซัปโปโรอย่างแท้จริงนะครับอัปเดตประมาณนี้แล้วกันหวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจแล้วก็เต็มอิ่มกับข่าวนี้นะครับตอนนี้สื่อทั่วประเทศไทยก็ตีข่าวแล้วและเชื่อว่าถ้าเกิดยังไม่เต็มอิ่มไปดูในไลฟ์สดที่พี่ทิสัมภาษณ์ให้กับพี่ตูเต้ในตูดูบอลไทยกันได้ในไลฟ์สดรายการถกกับเทียหนึ่งจะได้กระจ่างขึ้นแล้วกันไปดูได้นะครับประมาณนี้เรื่องของสุภโชคกับซัปโปโรย้ำอีกครั้งซัปโปโรเอาจริงกับดีลนี้เดี๋ยวมีการยื่นแน่นอนรอติดตามครับจากนั้นมาพูดถึงควันหลงหลังศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียกันหน่อยนะครับของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราประเดิมเกมแรกด้วยการพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ทีมบอลหญิงไทยประเดิมไม่สวยนะครับพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์0-1 นะครับซึ่งเกมนี้จริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้กันได้อย่างสนุกนะครับแต่บอลหญิงไทยเนี่ยเจองานหนักเพราะฟิลิปปินส์ชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับเฮดโค้ชของเขาก็มีดีกรีโปรไฟล์สูงเคยไปบอลหญิงโลกมาแล้วแล้วก็นักเตะที่ฟิลิปปินส์ดึงมาเล่นให้กับบอลหญิงของทีมชาติพวกเขาเนี่ย เป็นพวกมาจากยุโรปหมดเลยเป็นฝรั่งหมดเลยครับรูปร่างเนี่ยปึกมากส่วนทีมบอลหญิงไทยของเราก็มีลูกครึ่งผสมกับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับเอาจริงๆก็สู้กันได้อย่างสูสีแต่สุดท้ายนะครับทีมชาติไทยก็พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์0-1ก็เกิดจากจังหวะความผิดพลาดทำให้โอกาสที่เราจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับ แต่ก็ต้องมา มีผลงานที่ดีใน2นัดที่เหลือที่จะพบกับออสเตรเลียแล้วก็อินโดนีเซียนะครับเพราะว่าจริงๆคู่ต่อสู้โดยตรงของเราเนี่ยคือทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับที่จะลุ้นเข้าเป็นอันดับ2แต่เรามาแพ้ให้กับฟิลิปปินส์แบบเนี้ย โอกาสที่จะเข้าเป็นอันดับ2เพื่อผ่านเข้าไปรอบต่อไปในการลุ้นไปบอลโลกเนี่ยมันก็ยากขึ้นก็ยังคงลุ้นได้แต่เราต้องมีผลงานที่ดีในนัดเจอออสเตรเลียแล้วก็อินโดนีเซียนะครับก็ติดตามแล้วกันต้องบอกว่า เรื่องของโอกาสไปบอลหญิงโลกเนี่ยมันลึกลับซับซ้อนสุดๆเดี๋ยวรอติดตามพอใกล้เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะรู้กันเองนะครับขณะที่หลังจบเกมเนี่ย โค้ชของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอย่างมิโยะโอกาโมโตะนะครับเขาออกมาบอกว่าเกมที่แพ้ฟิลิปปินส์เนี่ยทีมก็คาดหวังจะสร้างโอกาสให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ผ่านเข้ารอบต่อไปก็พยายามเตรียมนักเตะทุกคนให้พร้อมลงสนามในทุกนัดเสมอเกมวันนี้ทีมมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะในพื้นที่สุดท้ายแน่นอนว่าทุกคนในทีมต้องพยายามแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เพื่อให้ทำผลงานได้ดีขึ้นในเกมนัดต่อไปตอนนี้แพ้เกมแรกก็ต้องกลับไปแก้ไขวันนี้นักเตะทุกคนต้องลืมความผิดพลาดให้หมดและต้องเล่นเกมรุกให้ดีกว่านี้ใน2เกมที่เหลือส่วนความผิดพลาดของผู้รักษาประตูในเกมนี้ ทางฝั่งมิโยะเนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถไปโทษใครคนใดคนหนึ่งได้ก็ขอให้เธอลืมมันไปเดินหน้าต่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมต่อไปเพราะไม่ใช่ความผิดของเธอนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์นะยังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขกันเยอะสำหรับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยแต่ยังไงก็ให้กำลังใจนะครับยังมีโอกาสอยู่ยังเหลือโปรแกรมในรอบแรกเนี่ยอีก2นัดนะครับโดยนัดต่อไปทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับที่เพิ่งแพ้ออสเตรเลียมาอย่างขาดลอยเนี่ยจะแข่งขันในวันที่ 24 มกราคมเวลา 1 ทุ่มนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน Eleven Sport ติดตามให้ดีนะครับเรื่องราวในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยก็ประมาณนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยมุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกันนะครับถ้าถึง 100,000 sub เมื่อไหร่ผมจะมีของรางวัลเสื้อฟุตบอลไทยลีกเสื้อทีมชาติไทยมาแจกกันร่วมๆ10 ตัวฝากกด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ